เมฆอะไรวะน่ะ ไปไหนละ เอ้า ไปไหนละ <laughs> โอ้ย แล้วพอกูจะถ่าย หายจ้อย อยู่ไหม ไม่มีเหรอ เอ้า ไปไหนละ ไหนอะ เอ้า ไปไหนละ เฮ้ย ไม่ใช่ เอ้า หาไม่เมียว หาไม่ จักว่าแมวใคร ใส่ปลอกคอเข้ามาอย่างดี <laughs> ไม่รู้บ้านอยู่ไหน <laughs> โรตีครับผม โรตี 20 บาท เฮ้ย พี่เมียว มาโรตีเหยียบมาแม่ โอ้ย โรตีเหยียบนะมึง โรตีครับผม ใส่ไข่ ใช่ ใส่ใจแล้วก็ใส่ไข่ คนขายมีไข่ คนซื้อก็มีไข่ เยี่ย เอาเฮ้ย ขอโทษครับ ไหนแม่ เฮ้ย บัก เฮ้ย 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 ครับ โทษนะครับ โทษครับ ไปแม่ ขี้ดื้อ โรตีเหยียบนะมึง อย่าดื้อเด้อ 20 บาท อิ่มนะเนี่ย สำหรับอันหนึ่งไง <laughs> ใช่ เขาเรียกว่าหลักที่เป็นไง มันขึ้นอยู่กับเราจะให้ความสำคัญมากเท่าไหร่กับในหลักที่เป็นแนวทางของเนื้อแป้ง คือนวลถ้าทำไร่ทำนาเนี่ยครึ่งหนึ่งก็ยังดี ตอนแรกที่เป็นครึ่งต่อครึ่งอะ หลักที่ว่ารู้จักปั้นเป็นน่ะ แล้วก็หุงเป็นกับในหลักที่แนวทางของความหลากหลายในชีวิตอะ มันก็หนึ่งในส่วนของพื้นที่ก็ได้ คือหลักที่เป็นเนี่ย มีให้คิดอะ มันไม่ได้มีให้ เขาเรียกให้เลือกเหรอ ถ้ามีโอกาสเลือกได้ก็ให้เลือกก็ยังดีเนาะ แต่มันก็เป็นหลักที่เป็นเนี่ย แป้ง เนื้อแป้งปั้น กินกับครอบครัวกินกับ คือการอยู่การกินนี่มันไม่มีปัญหา ใครตาย ไม่มีใครตาย มีแต่สิ่งที่เป็นเนี่ย ไข่คือหนึ่งในหลักที่เป็นเนี่ย เพราะเราถ้ามีเป็นครอบครัวอยู่ด้วยกันนานๆเนี่ย เขาจะรู้ในหลักที่เป็นเนี่ย คืออย่าให้แม่เป็ดเขาลำบากในสิ่งที่เป็น ทั้งเลี้ยงลูกเล็ก ทั้งกกไข่อีก มันก็เป็นหลักที่เป็นเนี่ย เขาเรียกว่าหลักที่เป็นยังไงเนาะ คือไม่อยากให้เป็นปัญหาตัวในหลักที่เป็นเนี่ย เพราะไข่คือสิ่งที่เป็นเนี่ย ไม่ใช่ว่าคลอดมาไม่ได้ คือคนละครึ่งก็ยังดี ตัวในหลักที่เป็นคนละครึ่งกับแม่ไข่ แม่เป็ดเนี่ย หรือแม่ไก่ก็คือในหลักที่เป็นเนี่ย เพราะน้ำผึ้งเรือเสือผึ้งป่าเขาไม่ได้ไข่แค่ฟองเดียว เขามีในหลักที่เป็นเนี่ย มาตรฐานของเป็ดอะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีไข่เลย คือไม่ให้มัน เหมือนกับ เขายังไงเนาะ ไข่คนกับไข่เป็ดมันแตกต่างกันตรงที่เรียกว่า ฟักเป็นหรือไม่ กับในหลักฟักเป็นตัวหรือไม่เป็นตัว หลักที่เป็นเนี่ย พอเราออกมาเป็น คือไงอะ มันเป็นหลักที่เป็นเนี่ย ลูกเป็ดก็คือยัง คืออย่างนี้นะ มันเป็นหลักที่เป็นเนี่ย มาตรฐานของชีวิต ชีวิตที่เรียกว่าเป็นเนี่ย คืออย่าให้แม่เขาเป็นลำบากกับในหลักที่เป็นเนี่ย มีแต่กกอย่างเดียว โดยที่ว่าลูกยังเล็กอยู่ คือไม่มีโอกาสที่จะให้ลูกเป็ดเติบโตในหลักที่เป็นอยู่กับแม่เขาเนี่ย คือยังไงแล้วมันเป็นไง ชีวิตที่มันเนี่ย คืออย่าให้เป็นปัญหาต่อในหลักที่เป็นเนี่ย อยู่กับมนุษย์ด้วยกันนะ เพราะบางอย่างมันเป็นหลักที่เขาจะบินหนีบินได้ แต่ก็คือบินเป็นทางที่เป็นในทิศทางที่ดีกว่าในหลักที่เป็นใน เขามีสิทธิ์เลือก เพราะนั่นคือสิทธิ์ที่เป็นของสิ่งมีชีวิตอะ เรา ไงเนาะ มันโซ่ล่ามดีเหรอ เราไม่ได้เป็นโซ่รั้วกั้นไว้ ไม่ให้มันมีปัญหาตัวในหลักที่เป็นแนวทางของไง นี่แหละ โรตี โรตี โรที่เป็นเนี่ย keep rolling มี rolling ที่เป็นเนี่ย ใช่ นี่คือ rolling ที่เป็นกินได้ ของแป้งในหลักที่เป็นนวดได้กับสิ่งในทางเนาะ ชีวิตอะยังคงสวยงามต่อในหลักที่เป็นเนี่ย การอยู่การกินของเรา อร่อย อร่อย